สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำ บางครั้งอาจคิดว่าทำถูกต้องตามข้อปฏิบัติหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไม่ทราบข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ วันนี้เราจึงนำข้อปฏิบัติในการใส่บาตรมาให้ฟังกันค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง ก่อนใส่บาตร ถ้าจากว่าคาถาหรือบริกรรมสิ่งไรให้จิตเป็นสมาธิ ควรทำเสียแต่เนิ่นๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะให้ภาวนาคาถาเงินล้าน ก่อนใส่บาตรจำนวน3จบ 5จบ 7จบ 9จบ ตามกำลังศรัทธา จักช่วยเพิ่มอานิสงส์เพราะจิตเป็นสมาธิ เวลาพระมาบิณฑบาตนั้น อย่าให้พระรอนาน ในขณะที่รอหรือใส่บาตรนั้น ให้ทำจิตให้เป็นบริสุทธิ์ ไม่ควรที่จะนำเรื่องทุกข์ใจมาโศกตอนนั้น ในขณะที่รอใส่บาตรนั้น ให้ตั้งใจว่าจะใส่บาตรให้พระสงฆ์สามเณรองค์ใดก็ได้ ไม่จำเพาะเจาะจงองค์ใดองค์หนึ่ง หรือถูกใจใส่องค์นี้ ไม่ใส่องค์นี้ การไม่จำเพาะเจาะจงเรียกว่าสังฆทาน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีผลมาก ไม่ควรใส่หมวก ผ้ามัดเอว ผ้าโพกหัว ไม่ควรถือพระถือค้อน หรืออาวุธใดๆ ถ้ามีควรวางไว้ หรือเก็บไว้ที่อื่นก่อน บุญที่มีอานิสงส์มาก จิตใจของผู้ให้ทานต้องเบิกบาน ยินดีในทานที่ให้ทั้งก่อน ขณะให้ และหลังให้ ฉะนั้นระหว่างรอใส่บาตร ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น ควรมีใจจดจ่อกับทานที่กำลังจะให้ อย่ายืนในจุดที่เหยียบเงาพระสงฆ์ คือตอนเช้าควรเลือกดูแสงอาทิตย์รุ่งอรุณนั้น ฉายไปในทางใด เราควรอยู่ในจุดใด ที่จะไม่เหยียบเงาพระสงฆ์ 2. การนิมนต์พระ หลังจากที่เราเตรียมสำรับกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็ยืนรอพระที่จะเดินบิณฑบาตผ่านมา การยืนรอพระในขั้นตอนนี้ ควรศึกษาให้ดีเสียก่อนว่า เส้นทางนี้มีพระเดินผ่านหรือไม่ ไม่ใช่ว่าจะไปรอบนทางสายเปลี่ยวที่ไม่มีพระเดินผ่าน คงไม่ได้ใส่กันพอดี รอสักพัก พอมีพระเดินมาก็นิมนต์ท่าน การนิมนต์ก็ควรใช้คำว่า นิมนต์ครับ นิมนต์ค่ะท่าน แค่นี้พระท่านก็ทราบแล้ว ตอนเป็นพระเคยเดินบิณฑบาตที่ตลาดเขมร โยมนิมนต์ด้วยถ้อยคำอันรื่นหูว่า ท่านเจ้าพระคุณเจ้าคะ นิมนต์เจ้าค่ะ ใช้คำไฮโซมาก มีอีกที่หนึ่งโยมใช้คำว่า นิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์ โยมอาตมา เพิ่งบวชอาทิตย์เดียว ก็คือการนิมนต์พระควรนิมนต์ด้วยคำสำรวม และใช้เสียงดังพอประมาณ โยมบางคนเรียกพระด้วยน้ำเสียงอันดัง นี่ มนต์ แง่ทำไมต้องตะคอกด้วย การนิมนต์ควรสังเกตอายุของพระด้วยค่ะ ถ้าอายุน้อยกว่าเรา หรือว่าเยอะกว่าไม่มากก็ควรเรียกหลวงพี่ ถ้ามีอายุหน่อยก็เรียกว่าหลวงน้า ถ้าแก่พรรษามาก ก็เรียกหลวงตา หรือนอกจากนี้ก็อาจจะเรียกหลวงอาหลวงลุงหลวงปู่เป็นต้น แล้วแต่จะลำดับญาติ อย่างฉันปีนี้อายุ 23 ปี หน้าตาค่อนข้างเด็ก แต่เคยมีโยมใช้คำว่านิมนต์ค่ะหลวงลุง ทำเอาเสียเซลล์ จนอยากสึกออกไปทำเบบี้เฟซ โยมบางคนคงเขินอายพระ เนื่องจากไม่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าไหร่ เวลาพระเดินมา ก็ยื่นมือออกมาทำท่ากวักๆ ทำเหมือนพระเป็นรถเมล์ เพิ่มเติม อันนี้ก็เคยถูกเรียกเป็นหลวงพ่อหลวงลุงเหมือนกัน ฉันยังไม่แก่ จริงๆแก่ไปไม่มากแล้ว สมควรเป็นหลวงตาต่างหาก การนิมนต์ของญาติโยมยังพบอีกแบบหนึ่ง ใช้วิธีส่งสายตา กระจักให้พระเงยหน้าขึ้นมาสบตาปิ้งปิ้งปิ้ง ดูแก้มแดงถูกใจจริงๆ มองแล้ว หน้าเข้าไปกอดเฮ้ย นั่นมันเพลงป่าเบิร์ด ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าสอนให้ก้มหน้าก้มตาเดิน ทอดสายตาลงช่วงแอกหนึ่ง สำรวมอินทรีย์ไว้ ไม่สอดสายสายตาทำท่าเหมือนหาอาหาร เลยพลาดการเรียกนิมนต์ทางสายตาอยู่บ่อยครั้ง หลายครั้งโยมต้องวิ่งกระหืดกระหอบตามหลังมาใส่บาตร บางรายก็ตามไม่ทัน 3. การจบ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจบแล้วนะคะ การจบหมายถึงการเอามาทุนไว้ที่หัวแล้วอธิษฐาน การจบควรใช้เวลาอธิษฐานแต่พองาม ไม่ต้องอธิษฐานนานจนเกินไป เคยมีโยมนิมนต์ไปรับบาตร ไอเราก็เดินไปเปิดฝาบาตรรอรับ โยมก็จบอยู่ ขอบอกว่านานมาก นานจนรู้สึกได้ นานจนอดคิดไม่ได้ว่า โยมขออะไรเรานะ ข้อ 4 ถอดรองเท้ายืนด้วยเท้าเปล่า จริงๆแล้วจุดประสงค์ของการถอดรองเท้า คือเป็นการให้ความเคารพพระสงฆ์โดยการไม่ยืนสูงกว่าท่าน เพราะเวลาพระสงฆ์บิณฑบาตจะเดินเท้าเปล่า แต่มีญาติโยมบางคนไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการถอดรองเท้า ซึ่งมีหลายประเภทเหมือนกัน เช่นบางคนถอดรองเท้าอย่างเรียบร้อย แต่ยืนบนรองเท้า คือสูงกว่าเดิมอีก บางคนถอดรองเท้าและยืนบนพื้นจริง แต่ว่าตัวเองยืนบนฟุตบาท พระยืนบนพื้นถนนซะงั้น หนักกว่าเก่า เคยมีเรื่องเล่าว่ามีโยมคนหนึ่งยืนใส่บาตรพระ พระเห็นว่าโยมใส่รองเท้าเลยแนะนำโยมไปว่า โยม อาตมาว่าโยมควรถอดรองเท้าใส่บาตรนะ โยมมีสีหน้าตกกระจายตอบพระไปว่า เออ จะดีหรือคะ พระบอกไม่เป็นไรหรอกโยม โยมก็จัดแจงถอดรองเท้า ยกขึ้นมาพร้อมกับถามพระว่า จะให้ใส่ข้างเดียวหรือว่าสองข้างเลยคะ อีบ้า ท่านหมายถึงถอดรองเท้าเวลาใส่บาตร ไม่ใช่ถอดรองเท้าเอามาใส่บาตร อันนี้เป็นเรื่องที่หลวงน้าท่านเล่าให้ฟังระหว่างฉันเพล เรื่องขำขันขณะฉันเพล พอถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนที่4 ข้อที่ 5 การใส่บาตร อันนี้ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการใส่บาตร ตามธรรมเนียม ควรใส่ข้าวในบาตรก่อน หากพระท่านมีย่าม กับข้าวให้ใส่ในย่าม ดอกไม้ธูปเทียนปัจจัย ให้ใส่สุดท้าย สีกาให้วางบนฝาบาตร ผู้ชายให้กับมือเลยก็ได้ สิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้าม ก็คือควรดูว่าของที่นำมาใส่บาตรนั้น เสียหรือเปล่า บางคนมีเจตนาอยากทำบุญดี แต่ดันไปซื้อของเสียมาใส่บาตร พระฉันไปเข้าห้องน้ำไป พวกร้านค้าก็จริงๆ บางครั้งเอาของค้างคืนมาขายเอากำไร ไม่สนใจพระเจ้าเห็นแก่ตัว หากินกับพระก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวทำบุญจะได้บาปเปล่าๆ เพิ่มเติม โยมก็ควรพิจารณาดู แค่เท่าที่ทำได้ อย่าให้ถึงกับขอแม่ค้าชิม เดี๋ยวถูกด่าไล่หลังแล้ว จิตจักเศร้าหมองเปล่าๆ ถ้าใส่บาตรไปแล้ว ไม่ควรเป็นกังวล วัตถุทานไม่ประณีต หากไม่ประกอบด้วยเจตนามีผลน้อย และนอกจากนี้ของที่นำมาใส่ ถ้าเพิ่งปรุงสุกเสร็จ ควรดูด้วยว่ามันร้อนมากหรือเปล่า เคยมีโยมใส่แกงร้อนๆ บาตรเกือบหล่น ทั้งนี้เพราะบาตรทำจากโลหะ นำความร้อนได้ดี ปริมาณไม่ควรมากจนเกินไป เคยมีโยมใส่บาตรด้วยกล้วย3หวี กล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่ อาตมาไม่ว่า แต่นี่ใส่กล้วยหอม อันนี้เกิดกับตัวจริงๆ คิดดูกล้วยหอม3หวีอยู่ในบาตรหนักมาก จนอยากบอกโยมว่าโยม อาตมาไม่ใช่ช้าง การใส่ก็ควรวางในบาตรด้วยอาการสำรวม บรรจงนำของที่เตรียมมาใส่บาตรไปตามลำดับจนหมด อันนี้เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัว โยมผู้หญิงบางคนกลัวโดนพระจัด พอถุงกับข้าวถึงแค่ปากบาตรก็ปล่อยลงมาตุบ นึกว่ากาลิเลโอกลับชาติมาทดลองเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก วางดีๆก็ได้ ขณะที่กำลังหย่อนอาหารใส่บาตรนั้นไม่ควรพูด หรือชวนพระสงฆ์คุยเรื่องอื่น ให้ตั้งใจใส่บาตรจนสำเร็จ เว้นเสียแต่ใส่บาตรสำเร็จแล้ว พระสงฆ์จะพูดอะไรก็ฟังท่าน หรือเราอยากพูดเรื่องอะไรก็ได้แต่ต้องให้เป็นประโยชน์ ขั้นตอนต่อไปคือ การรับพร หลังจากใส่บาตรเสร็จ พระสงฆ์ส่วนมากก็จะให้พร เราเป็นญาติโยมก็ประนมมือรับพรกันตามระเบียบ โดยอาจยืนหรือนั่งยองๆก็ได้ ก้มหัวแต่พองาม เคยมีโยมยืนประนมมือ แต่ก้มหน้ามาแทบชนพระ ห่างจากหน้าพระประมาณคืบเดียว ไม่ต้องใกล้ชิดศาสนาขนาดนั้นก็ได้โยม ตอนนั้นให้พรเบาๆ เพราะไม่มั่นใจเรื่องกลิ่นปาก ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็นั่งให้เรียบร้อยเหมาะสม ระหว่างนี้ก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่รัก เจ้ากรรมนายเวรและอื่นๆก็ว่ากันไป เรื่องของการให้พรขณะบิณฑบาตของพระสงฆ์ ตามกฎมหาเถรสมาคม กำหนดให้ไม่ต้องให้พร หรือถ้าต้องการให้ ให้ในใจ เพราะการยืนให้พรดูไม่เรียบร้อย และหลังฉันเช้าฉันเพลพระก็ต้องให้พรรวบยอดอยู่แล้ว ฉะนั้นหากพบพระที่ไม่ให้พรไม่ต้องเสียใจ พระท่านทำตามกฎมหาเถรสมาคมอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว สำหรับข้าพเจ้าก็ตามใจญาติโยม จากมิให้เลยบางทีโยมก็รอเก้อ เสียกำลังใจ เลยใช้วิธีสังเกตอาการ ถ้าโยมทรุดตัวลงนั่ง หรือยืนรอรับพร ก็ให้พรแต่สั้นๆ บางที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยในการให้พรก็ผ่านไปเลย หรือให้แบบสั้นจุดจูอายุวันโนสุขังพลัง แต่บางทีร้านค้าเตรียมที่กรวดน้ำไว้ให้ญาติโยมเลย อันนี้ก็ต้องยะถาสัพพีเต็มสูตร ความจริงแล้วการกรวดน้ำ หรืออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ กรวดแห้งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำ แบบสั้นที่สุดก็ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข การโมทนาบุญของญาติเรา ความจริงแล้ว สำเร็จในเวลาไม่ถึง1 วินาที พอเราคิดจักทำบุญญาติเราที่เขาต้องการบุญจากเรา เขาก็จักมารอโมทนาแล้ว แค่คิดว่าอุทิศบุญให้เขาก็ได้รับ ไม่ต้องสาธยายให้เยินเยอะ ที่เขาให้ว่ากันยาวๆเป็นเพียงกุศโลบาย ให้ฝึกทำสมาธิ ถ้าชีวิตไม่เร่งรีบเรื่อยๆ มาเรียงๆ จักอุทิศให้ยาวสักแค่ไหนก็ย่อมได้ เข้าฌานอุทิศส่วนกุศลได้ยิ่งดี เขาได้รับเต็มๆ แต่ถ้าเวลาเร่งรัดอุทิศแป๊บเดียวก็ได้ผลเสมอกัน แบบยาวๆก็มีตัวอย่างแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อุทิศให้ครบทุกประการ ไม่เยินเยอะเกินไปดังนี้ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมา แต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา และขอจงอโหสิกรรมซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราช ได้โปรดโมทนา และขอได้โปรดเมตตาเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกันกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดเดียวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ เรื่องการให้พรพระเก่าๆ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะทำมาตามความเคยชิน หรือทำตามที่ญาติโยมต้องการ ดังนั้น หากอยากทำให้ถูกต้อง ญาติโยมต้องเป็นคนบอกพระค่ะ ว่าไม่ขอรับพร ช่วยกันบอกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระบางรูป ที่ให้พรยาวยืดจนไม่น่าดู และที่คนเข้าใจผิดกันเยอะ การแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนกุศล เป็นคนละอย่างกันค่ะ แผ่เมตตาคือการแผ่ความเป็นมิตรออกไป การอุทิศส่วนกุศล คือการส่งผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป การใส่บาตรที่อยากแนะนำก็มีประมาณเท่านี้ ขั้นตอนการทำบุญง่ายๆ ตื่นเช้ามาใส่บาตรกันเถอะค่ะ พี่น้อง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ข้อควรระวังสำหรับการใส่บาตร อันตรายมากสีกาทั้งหลาย ไม่ควรใส่เสื้อคอกว้างหรือคว้านลึกมาใส่บาตร ถ้าจักใส่อย่าก้มต่ำนัก ควรยืนรับพร เดี๋ยวจักมีข่าวพระหัวใจวายตายกลางตลาดขึ้นหน้าหนึ่ง อันนี้ความลับของพระเลยนะเนี่ย แต่ถ้าสีกาอายุเลยเลข4ไปแล้ว หรือโปรดปรานไข่ดาวเป็นพิเศษ การกระทำดังกล่าวอาจช่วยให้พระเห็นอสุภกรรมฐาน อันตรายไม่น้อยเลย สีกาไม่ควรใส่ชุดนอนบางเจี๊ยบ สุดเซ็กซี่ออกมาใส่บาตร พระโดยส่วนใหญ่เป็นสมมติสงฆ์มากกว่าพระอริยะมาก ฉะนั้นไม่ควรทำให้พระไขว้เขว พระต่างจังหวัดสึกกันบ่อย ก็เพราะเหตุนี้ อันตรายไม่น้อยกว่า สีกาเวลาใส่บาตรไม่ควรเล่นหูเล่นตากับพระ เท่าที่พบมาตามต่างๆ พระทราบหมดว่าลูกสาวบ้านไหนสวย ชื่ออะไรเรียนอยู่ที่ไหน ที่บ้านประกอบอาชีพอะไร มีแฟนหรือยัง การเล่นหูเล่นตากับพระจักทำให้อัตราการสิกขาลาเพศ ในที่ต่างๆสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด